เรากำลังตัดขนแมวนะครับ ตัวนี้นะน้องมีปัญหาเรื่องแผลที่ปากนะครับเจ้าของกำลังรักษาอยู่นะ อันนี้นะครับเห็นน้ำลายไหลออกมาไหมนะครับ นี่นะ อาบคางนะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดแต่งขนให้ทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดอย่างดีเรารับหมดนะครับ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการแมวจรแมวพิการในมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับเห็นไหมหลุดมาละ ปล่อยไปเริ่มเลยทีเดียวนะครับอันนี้ตรงบริเวณใต้ท้องของน้องนะครับ ที่พี่ช่างตัดให้นะครับ ตรงบริเวณช่วงอกทางนะครับพี่ช่างดูตัดขนบริเวณที่เป็นแผลออกให้นะครับ จะได้ลดการหมักหมมนะ ผื่นแดงนะครับ อยู่หลายจุดเลยทีเดียว เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องแล้วนะ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยครับครับลดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้นที่ผิวหนังและขนนะครับของน้อง น้องเป็นสังกะตังติดแน่นนะครับ มันทำให้ดูแหว่งนะสำหรับคนที่บริเวณจุดที่เป็นสังกะตังติดแน่นนะครับ แล้วก็สังกะตังติดแน่นนานๆเนี่ยมันทำให้เก็บสะสมความอับชื้นไว้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องด้วยนะครับพี่ช่างดูแล ตัดขนสั้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาขนสังกะตังออกให้แล้ว แล้วก็ อาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องแล้วนะครับ จะได้ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันให้กับน้องด้วยครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและ